น้องนะจะกลัวหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เจอตัดจ่าเลยค่ะ เมื่อกี้เจอทีหนึ่งตอนกินข้าวนะคะ ตอนนี้มาเจอตรงนี้อีกแล้ว <laughs> ไม่กลัวแล้วเลยใช่ไหม
One, two, three, four.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
กังหันนะคะ เรามาดูนี่ทางเข้ายังไม่ทันอะไรเลย มีตัวนี่ค่ะ ต้อนรับเราแล้วเนี่ย โอ้โห อ่าน้องเป็นไงลูก
โอเค
อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในงานกัน
ครับเดี๋ยวพาเข้าดูข้างในข้างในนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วกันตรงนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ นี่เลย นี่ตั๋วเรา อ้าว สี่คนนะคะ ไป
คนไปละร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ โอ้ อันนี้เป็นบ้านผีนะคะ วันนี้คนจะเยอะมาก นี่นี่นี่เรามาถ่ายรถฟักทองก็ได้ลูก ตอนนี้รถฟักทองยังมีคนไม่ไม่เยอะ อ่า ไปเลย ฟักทอง เอายืนหน่อยต้นน้ำไป ยืนตรงเลยลูกหนึ่ง อันนี้คือแม่อัดคลิปอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
เข้า บ้านจริงๆก่อนนะครับ
ค่ะ ไปเข้าบ้านผีสิงกัน
ด่านแรกด่านแรก
ใช่ด่านแรกนะคะ โอเค เดินไปเลยลูกเดินไปเลย นี่ต้นน้ำเอ้ยน่ากลัว หันมาดิ หันหน้ามานี่หน่อยแล้ว หันหน้ายืนยืนถ่ายคู่กับหุ่นหน่อยเลยหันมา หนึ่ง เออ ไปไป ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ น้องไปไหนแล้ว โอ้ยมีอะไรบ้าง นี่มีตรงนู้น นี่ เอาต้นน้ำมาอยู่ดิน่ากลัวเปล่า มองไม่เห็นหน้าเลย มันมืด อุ้ย บันได คืออะไรมีอะไร อุ้ย ต้นน้ำไปยืนใกล้ๆดิ กลัวเปล่าลูก อ่าถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ไปไหนต่อ เห็นเปล่ามันจะมืดๆหน่อย ต้นน้ำถ่ายกับตัวนี้ไหม ตอนนี้นะคะ มีเรือล่องมาตามน้ำนะคะ บ๊ายบายสิลูก ไปแล้วเรือไปแล้ว
ถ้าเราก็โดดลงไป
อ่า
เอาใกล้ขนาดนี้
โอ้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เจอจัดจ่าเลยค่ะ เมื่อกี้เจอทีหนึ่งตอนกินข้าวแล้วตอนนี้มาเจอตรงนี้อีกแล้ว <laughs> ไม่กลัวแล้วเลยใช่ไหม อ่ะเราเก็บตกนะคะ เดี๋ยวเราจะลาคลิปกันตรงนี้เลยเนาะเพราะว่า เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ป๊าป๊าไปรอที่รถแล้วป๊าป๊าเหนื่อยนะคะ ก็เลยขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจบคลิปกันตอนนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Khanittha and family ด้วยนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยกันแล้วเนาะจะเที่ยงคืนแล้ว เราก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปไหนกันนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ